สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะพี่มาตามคำเรียกร้องของน้องๆอีกแล้วนะครับก็คือน้องๆบอกว่าอยากให้พี่เนี่ยเปรียบเทียบสกุชชี่แท้กับไม่แท้อีกรอบนะฮะซึ่งในคลิปก่อนที่พี่ทำไปเนี่ยเนาะก็เรียกได้ว่าอืมยังไงดีอ่ะก็มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาหลากหลายมากเลยนะครับทั้งแบบว่าของแท้ก็อย่างนี้ของไม่แท้ก็อย่างนี้ซึ่งตามความคิดของพี่นะก็น้องๆอยากเล่นอะไรน้องๆก็เล่นเลยนะครับเอาที่น้องๆแบบสบายใจน้องๆมีเท่าไหร่น้องๆก็เล่นเท่านั้นนะไม่ต้องฝืนตัวเองเนาะเอาเป็นว่าเอาตามที่ชอบกันดีกว่าแล้ววันนี้พี่ก็ได้สกุชชี่ตัวใหม่นะครับมารีวิวกันอีกแล้วนะฮะที่จะเป็นแบบของไม่แท้กับของแท้นะครับเราจะมาดูกันดีกว่านะฮะว่ามันเหมือนหรือว่ามันยังไงยังไงทำไมราคาถึงห่างกันทำไมของแท้ถึงไม่แท้อันไหนนุ่มอันไหน slow กลิ่นหอมไหมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับกับชิ้นแรกนะคะที่พี่ได้มาเปรียบเทียบวันนี้นะชิ้นแรกนะครับที่พี่จะมาเปรียบเทียบวันนี้ก็คือแน่นี่เลยนะฮะปังกลมไอบลูมนะครับพูดได้เลยว่าจากข้างนอกแพ็กเกจนะฮะเหมือนกันอย่างกับแกะนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันดีกว่านะครับ แและนี่ก็คือนะครับปังกลมไอบูมนะครับซึ่งเป็นของไม่แท้กับของแท้นะครับนี่ด้านนี้จะเป็นของไม่แท้นะครับของไม่แท้สีเขาจะอ่อนกว่าหน่อยนะฮะแล้วก็นี่ส่วนเป็นของแท้นะเรียกได้ว่าดูเผินๆนี่แบบว่าโอ้โหเหมือนกันอย่างกับแกะเลยนะฮะกับเจ้าปังกลมไอบูมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกลิ่นของเจ้าของไม่แท้ก่อนนะ กลิ่นนะฮะก็เรียกได้ว่าหอมนะไม่เหม็นหอมแบบหวานๆอ่อนๆอ่ะอืมถือว่าดีเลยนะส่วนของแท้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะของแท้นะ ของแท้กลิ่นจะขนมปังแบบกำลังอบใหม่ๆออกจากเตามากๆหอมจริงๆกลิ่นแบบหิวข้าวมากๆเลยฮะเดี๋ยวเราจะมา test ความ slow กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมา test ความ slow ของไม่แท้กันก่อนนะครับนี่เลยนะฮะเป็นปังกลมไอบูมของไม่แท้ซึ่ง ลายเส้นก็หาไม่เจอเลยทีเดียวนะฮะนี่เราจะมาลอง test ความ slow กัน เรียกได้ว่าเนื้อสัมผัสนุ่มเนียนเหมือนกันนะ อืมถือว่า slow มากๆเลยนะครับเนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้นั้นราคาที่พี่ได้มานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะฮะไปนะครับมา test ความ slow ของของแท้กันดีกว่านะฮะซึ่งของแท้นะครับเขาก็จะมีลายเส้นนะฮะอยู่ตรงบริเวณขอบๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ โอ้ ก็อย่างว่านะครับปังกลมไอบูมนะครับเขาได้ฉายาเรื่องความ slow นี่แบบ หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะคือโคตรนานนะฮะไอ้มันนานมากๆเลยจนพี่แบบเฮ้ยมันนานไปป่ะเมื่อก่อนเคยรีวิวอยู่แล้วแบบ โหดูดิพูดไปตั้งนานแล้วมันยังไม่แบบโอเคเลยนะมันยังแบบไม่คืนตัวเลยนะ ยอมใจเขาเรื่องความ slow นะครับน้องๆใครที่มีปังกลมไอบูมในมือก็น่าจะรู้อยู่นะว่ามันแบบ slow ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาบีบอันนี้นะ จิ๊บอ่า อ่าอย่างเงี้ยเขายังไม่คืนตัวของไม่แท้น่าจะคืนตัวเร็วนะครับ เอาความจริงที่พี่ชอบนะพี่จะชอบของไม่แท้มากกว่าเพราะว่า มันมันไม่ slow เกินไปอะ slow เกินไปบางครั้งมันก็ไม่ดีอะดูดิ ยังไม่กลับรูปเลยอันเนี้ยอือหือเรียกได้ว่าสุดยอดถ้าใครชอบ slow แล้วก็กินแบบขนมปังให้แนะนำของแท้นะครับราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะแล้วก็ส่วนใครที่แบบงบไม่ค่อยมีแล้วก็อยากเล่นแบบเล่นปังกลมบ้างก็เล่นแบบของไม่แท้ได้นะครับอาจจะ slow ไม่เท่าแต่เรียกได้ว่าทดแทนก็ได้ดีเลยเนาะสำหรับคนที่ชอบยังยังไม่หาย slow เลยอ่ะคุณพระนานมากๆนะฮะครับมาชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นชิ้นที่เรียกได้ว่าไม่มีในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นของก๊อปที่แบบว่าเฮ้ยกล้าก๊อปมาได้ไงแล้วแม่งโคตรเหมือนเลยนะครับแค่นั้นนะครับแทงเกอร์ไอบลูมซึ่งแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยแล้วก็มาเจอจนได้นะครับกับงานก๊อปแทงเกอร์ไอบลูมนะครับนะฮะนี่นะฮะแค่นั้นและนี่ก็คือนะครับแทงเกอร์ไอบลูมของก๊อปนะจ๊ะกับของแท้ด้านซ้ายมือจะเป็นของก๊อปส่วนด้านขวามือจะเป็นของแท้ดูดูดูแยกกันออกไหม เฮ้ย เหมือนเลยขนาดนี้นะฮะดูด้านบนบ้างนะฮะด้านซ้ายมือคือของไม่แท้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะส่วนด้านขวามือเป็นของแท้นะฮะ และที่สำคัญมากที่สุดนะครับก็คือแค่นั้นนะ นี่เห็นปะเขามีลายเส้นเหมือนกันนะ ลายเส้นเขาเขียนว่าเออเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอ่านไม่ออกอะนะฮะ ไอแคปนะฮะนี่นะ กลิ่นเหมือนกันมากปกตินี่มันน่าจะราคาประมาณหกร้อยเก้าสิบเนาะตัวนี้ราคาเก้าสิบบาทห่างกันหกร้อยบาทโอ้แม่เจ้าเฮ้ยถ้าจะก๊อปขนาดนี้นะฆ่ากันเลยดีกว่าปะนี่นะฮะนี่คือความแตกต่างนะครับของก๊อปแล้วก็ของแท้นะฮะนี่นะสุดยอดฮะเดี๋ยวมา test ความ slow กันดีกว่านะครับมาเริ่มจากของแท้กันก่อนนะครับนี่ของแท้นะ บีบ ตัวนี้เนื้อค่อนข้างแน่นๆนะครับแล้วก็แบบดูแข็งแรงอ่ะนี่นะ ออกมันๆวาวๆด้วย นี่ ต่อไปนะครับมาดูของก๊อปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะนี่เลยก็คือของก๊อปนะมองจากภายนอกโหไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะคุณพระ เนี่ยลองบีบดู สโลมาก นี่นะเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับของที่เขาทำไม่แท้หรือว่าของลอกเลียนแบบสมัยนี้นะแต่พี่ก็ไม่แนะนำให้เล่นของไม่แท้เนาะเพราะว่าอ่ะถ้าการเล่นของแท้นะครับก็เหมือนเป็นการสนับสนุนคนที่เขาทำแบรนด์ให้เขาได้คิดแบรนด์ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นของก๊อปหรือว่าของไม่แท้ของราคาถูกเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะไม่ได้ห้ามนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบมีงบประมาณไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเอาที่แต่ละคนสบายใจนะครับเอาเป็นว่าเล่นให้มีความสุขแล้วกันไม่ต้องไปสนใจใครนะถ้าเราเล่นก็ขอให้เล่นอยู่แบบในความพอดีนะครับนะ <laughs> อุ้ยลืมไปนะวันที่สองกรกฎาคมครับวันอาทิตย์มาเจอกับพี่ที่ร้าน wowpony สองสาขาเซ็นทรัลพระรามสองมีแจกสกุชชี่นะงานเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะฮะ